กรมฝนหลวงและการบินเกษตร เปิดรับสมัครสอบบรรจุเข้ารับราชการ 49 อัตรา รับสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ประกาศกรมฝนหลวงและการบินเกษตร เรื่อง รับสมัครแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ ในสังกัดกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร 1. ตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์ปฏิบัติการ จำนวน 15 อัตรา เงินเดือน 15,000 บาท ถึง 16,500 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ 1. ได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาใดวิชาหนึ่ง ทางเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ทางเทคโนโลยีไฟฟ้า หรือทางเทคโนโลยีเครื่องกล สาขาวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ สาขาวิชาคณิตศาสตร์และสถิติ หรือสาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพ 2. เป็นผู้สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานก.พ.ระดับปริญญาตรีขึ้นไป 2. ตำแหน่งวิศวกรไฟฟ้าปฏิบัติการ จำนวน 6 อัตรา เงินเดือน 15,000 บาท ถึง 16,500 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ 1. ได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์ ทางวิศวกรรมไฟฟ้า และได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมตามที่กฎหมายกำหนด 2. เป็นผู้สอบผ่านความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานก.พ.ระดับปริญญาตรีขึ้นไป 3. ตำแหน่งนักตรวจสอบภายในด้านการบินปฏิบัติการ จำนวน 1 อัตรา เงินเดือน 15,000 บาท ถึง 16,500 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ 1. ได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิศวกรรมศาสตร์ ทางวิศวกรรมการบินและอากาศยาน ทางวิศวกรรมการบินและอวกาศ ทางวิศวกรรมเครื่องกล ทางวิศวกรรมไฟฟ้า ทางวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ทางวิศวกรรมโยธา ทางวิศวกรรมอุตสาหกรรม 2. เป็นผู้สอบผ่านความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานก.พ.ระดับปริญญาตรีขึ้นไป 4. ตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการ จำนวน 3 อัตรา เงินเดือน 15,000 บาท ถึง 16,500 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ 1. ได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาใดวิชาหนึ่งทางคอมพิวเตอร์ 2. เป็นผู้สอบผ่านความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานก.พ.ระดับปริญญาตรีขึ้นไป 5. ตำแหน่งนักวิชาการพัสดุปฏิบัติการ จำนวน 2 อัตรา เงินเดือน 15,000 บาท ถึง 16,500 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ 1. ได้รับวุฒิปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ทุกสาขาวิชา 2. เป็นผู้สอบผ่านความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานก.พ.ระดับปริญญาตรีขึ้นไป 6. ตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการ จำนวน 2 อัตรา เงินเดือน 15,000 บาท ถึง 16,500 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ 1. ได้รับวุฒิปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาบริหารธุรกิจ หรือสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ 2. เป็นผู้สอบผ่านความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานก.พ.ระดับปริญญาตรีขึ้นไป 7. ตำแหน่งนายช่างไฟฟ้าปฏิบัติงาน จำนวน 8 อัตรา เงินเดือน 11,500 บาท ถึง 12,650 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ 1. ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาเทคโนโลยีโทรคมนาคม หรือสาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ 2. เป็นผู้สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานก.พ.ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในวงเล็บ ปวส. 8. ตำแหน่งนายช่างเครื่องกลปฏิบัติงาน จำนวน 8 อัตรา เงินเดือน 11,500 บาท ถึง 12,650 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ 1. ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาเครื่องกล สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สาขาวิชาเทคนิคโลหะ สาขาวิชาเขียนแบบเครื่องกล หรือสาขาวิชาช่างกลการเกษตร 2. เป็นผู้สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานก.พ.ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในวงเล็บ ปวส. 9. ตำแหน่งนายช่างอากาศยานปฏิบัติงาน จำนวน 4 อัตรา เงินเดือน 11,500 บาท ถึง 12,650 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งคือ 1. ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาเครื่องกล สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง หรือสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ 2. เป็นผู้สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานก.พ.ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในวงเล็บ ปวส. การรับสมัคร ผู้ประสงค์ที่จะสมัครสอบสามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 ถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการที่เว็บไซต์ royalrain.thaijobjob.com